นี่มคนตั้งประเทศเป็นซอกซื่อเครื่องนัดคนเครื่องลาวแบบนี้เดี่ยวนี้ก็คนตั้งประเทศเกันหูปัตนเจ้าอนุวงศ์ทุกคนอันนี้เป็นหูปัตนเจ้าอนุวงศ์ทุกคนหูปัตนเจ้าอนุวงศ์ในยามกลางคืนบรรยากาศก็กเป็นประมาณนี้นะสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องทีนี้พรเทพพาทุกคนมาที้แคมของเนะทุกคน เรียกว่าตลาดกลางคืนวิทีนครหลวงีิงจันพาทุกคนหลบพงบรรยากาศนะทุกคนตลาดกลางคืนบางคนคนกับมาซ็อกซีเครื่องซีของแล้วทุกคนเนาะดด ราคาสว่า5,000บาทประมาณ4,50บาทนะทุกคนสุดหลายก็เป็นเครื่องน่ะทุกคนเครื่องนุงอันนี้ก็เป็นแว่นตาเดี <S <S ๋ยวหน่ไอย เป็นเด็กน้อยนลยบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับที่แคมป์ของนะคระหลวงจิงจันคนมาหลายกลยนะซอกซื่อเครื่อง อ,อันนี้คนต่างประเทศเพิ่นซอกซื้อเครื่องนะคนเครื่องลาวแบบนี้เดี่ยนี่ก็คนต่างประเทศกัน <c oughs> นี่ก็เป็นกระเป๋านะกคนสไลด์ก็มีแต่เครื่องแบบนี้เลยนะคน <c oughs> เครื่องนุง่งบรรยากาศเนกคนลายได้ เครื่องลิ้นนอยนี่เครื่องนุ่งส่วนใหญ่เปนคนทางประเทศเมันคน,น,นจะมาเครื่องแบบนี้นะุคนเครื่องที่แบบเป็นแบบสไตล์ลาวแบบนี้มีลวดลายแบบนี้ ทางประเทศมาร์กซี่นะทุกคนม,ม,มันเป็นตาอันนี้ 2000ชาวซีหรือว่าเป็นปีใหม่เลยนะทุกคนมาเบ่งบรรยากาศคนก็มาซื้อซื้อเครื่องซื้อของลายนะทุกคนน<ม>ี่เด็กหน่อย <l ux> รวมรูปเลาเซื้อเครื่องนะสาวสวยสาวงามวะมหานเว้นตาเนี่ยทุกคน,ม,กกกคนมีเจเครื่องนุน่งนอะทุกคนราคาถืกแต่คัน คนไทยเลยว่าคนต่างชาติมาเที่ยวลาวกับมอเวะเอ๊อทุกคนตลาดกลางคืนที่แคมป์ของนครหลวงยังจันนี่อันนี้เป็นสุดอีกน้อยสองห้าพัน 5, สองห้าพัน 5, กิบกับบ่อหอดบอดห้าสิบบาททุกคนประมาณสี่สิบนี่แหละสามสี่สิบบาทนี่แหละสุดเครื่องงงงามยด่อนี่เครื่องควยิง ฮะหยิบเครื่องนึงเลือกอัตัวนั่นเด๋อวเ,ร,วเ,วเรื่อนฮานเรางามอยู่นะเครื่องคุหญิงนกกนเนะทุกคนจะประมาณนี้ หลาะซอกซีเครื่องนะทุกคนมีทางคนเล้าเนาะสั้งหลายเปคนล้านี่แหละที่มาซีหลอะซีมีคนต่างชาติมานำหนอนคนมาซอกซี เดี๋ยวจะน่อยพลเพียดกันสีพาทุกคนไปเบึงแถวคขปมของคนบนรด้การคือขึ้น,นด้ทุกคนก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างกันทุกคนเสือผ้าสบายดีกล้องนะมไหม สบายดีนะฮะคนคนลไล<อ>่นด้เห็นหรออันนี้คนต่างประเทศมาเที่ยวเรา เราคอยเครื่องงามนมาแน้วทุกคนเอ้ยคืนมาถึงกับคนหลายหล,ลายนะทุกคนหลายในากาศแคมของเรียกว่าตลาดกลางคืนเนาะทุกคนชีนครองหลงยังจันเด้อเสื้อผ้างามคุณยิงนี่คือชิมักหรอมาช้าาอปปิง้ง บรรยากาศตลาดกลางคืนที่นคนรหลวงเวียงจันทร์ตลาดริมโขงเจ้าอนุวงศ์นะทุกคน นในการคนมานะนก,านกคนนี่นะคนบรรยาการตลาดกลางคืนเนาะคนกับมาลาย,ยีาได้แย่กันเลยทุกคนเจยกับมาเลาะซื้อเครื่องเนาะทุกคนบรรยากาศกลางคืนเนาะทุกคน รถเที่ยวนี่บรรยากาศกลางคืนนะท,ะนนทนุกคนถนนทีนฮอนเราเงินจันทร์ รถนนทางนี่ก็เป็นรถที่เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยรถจัมโบนนน้นี่ยรถกุกคนบรรยากาศออมอดในมาร์เก็ตอินวินชียน ลาวงามไะทุกคนมาเที่ยวซื้อเครื่องซื้อเครื่องไส้ต่างๆนะทุกคน อนนี่หันเวนตาทุกคนหันเสื้อผ้าผู้ชายอันนี้ไปข้ามไปฟั่งนั่นทุกคน สรงเหือทา,าวัดจจะป้ายที่ต่อนั่นยังบันออกอันนะครับอันนี้เปนอย่างกิดสมา์ทโอ้ันนี้มัมน,นมก็นจะคือคืนนึงนะนนทุกคนหลายมีเครื่องลิีนอีกน,น้อยเนาะลุง เครื่องลิ้นเล็กน้อยสไลด์เอเครื่องลิ้นเล็กน้อยะนะทุกคนหนะของบรรยากาศทุกคนนี่คือบรรยากาศนะทุกคนอยู่ทีแคมป์คลองนครหลวงเงจันทร์ ป่าป,ป,ปลาวบรรยากาศน้ำกลางคืนนะทุกคนต้องอาจจะแบาแจ้งมาแน่นทุกคนสไลม์เป็นเครืค่องลิ้นงงอะไรนั่นโอ้โซนี่เครื่องลิ้นของกินเนาะ ันนี่ปีน,นงาไหมทุกคนเป็นรูปดาวเนาะน,น,นี่กระบ,บอกหูซื้ <c oughs> อว่ามันยังเค้ยนี่ก่อนน,าานี่เค้ยนี่ก่อนสิงซา,วาส,สาวรรค์าางามเลยทุกคนบอลน,นางลิ้นนะทุกคนนี่ทุกคนอันนี้เป็นโซนขายของกินเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางรถมากบผบุสาวลาวนะทุกคนสบายดีนะนบคอามตีสบายดีสบายดีวันนี้งามเลยมีน้ำตกความเห็ดน้ำตกเทียมอันนี้เป็นหูปั้นเจ้าอนุ่งทุกคนหูปั้นเจ้าอนุวง ในยามกลางคืนบรรยากาศก็กกเป็นประมาณนี้นะฝั่งนั้นกับมีดอกไังก็เป็นฝั่งไทยนะทุกคนไปข้ามไปั่งนั้นนะทุกคนนี่ยปานเจ้าหน้าวทุกคน เคทุกคนคลิปนี้ผลเพลิเพลิทุกคนมาตลอดที่แคมป์ของเราทุกคนหรือว่าส่วนเจ้าอ,อนุวงศ์ที่นครหลวงเวียงจันท์หรือว,ว่าตลาดกลางคืนเนาะทุกคนที่นครหลวงเวียงจันท์คลิปนี้ก็จะได้จบไปเพียงสามีดเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาับสมเลยอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ผมเพชิดเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาับสมุ่นเลย